ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ
สวัสดีครับผมนิทัศน์เจริญธรรมรักษานะครับวันนี้ว่าทุกพาทุกท่านมาอยู่ที่นาเฮียชัยนะครับ ในวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับศูนย์เราจะได้ครบ สิบ ปีนะครับในวันที่เราได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้านะครับใน สิบ ปีนี้นะครับมีสิ่งเกิดขึ้นมากมายนะครับเราก็จึงอยากจะจัดงาน วันครบรอบหนึ่งทศวรรษนะครับ ด้วยการจัดงานเพื่อพี่น้องชาวนาไทยภายใต้ชื่องานหนึ่งทศวรรษใต้ร่มพระบารมี ล้ำลึก เก้า ปีมหาจักรีภูมิพลโดยได้รับเกียรติจากท่านอานนท์นนทรีอธิบดีกรมการข้าวนะครับท่านจะเดินทางมาเป็นประธานในการเปิดงานในครั้งนี้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องชาวนาจากนั้นแล้วอาจารย์ชวนชมดีรัศมีนะครับผอ.ศูนย์วิจัยข้าวพิษณุโลกจะมาให้ความรู้ในเรื่องของพันธุ์ข้าวพันธุ์ใหม่นะครับก็คือกขหนึ่งร้อยสิบเก้าและกขหนึ่งร้อยสิบสามรวมทั้งพันธุ์อื่นๆนะครับเพื่อให้ชาวนาเนี่ยได้ปลูกอย่างถูกวิธีนะครับเพื่อจะได้ผลผลิตที่สูงจะได้ผลกำไรนะครับจากอาจารย์ชวนชมนะครับได้บรรยายเสร็จแล้วเนี่ยครับผมเองนะครับผมก็จะเป็นผู้ที่มาแนะนำอุปกรณ์ที่จะช่วยให้ชาวนาเนี่ยครับได้ทำนาได้ผลผลิตเกินเกวียนนะครับโดยใช้ชื่ออุปกรณ์ชิ้นนี้ว่าอุปปฏิทินล้นเกวียนนะครับซึ่งจะแจกให้กับเกษตรกรทุกคนที่เข้าร่วมลงทะเบียนภายในงานนะครับทุกท่านจะได้รับหนึ่งชิ้นนะครับเพื่อจะได้มาศึกษาว่าเราจะใช้ประโยชน์จากปฏิทินนี้อย่างไรนะครับในการหลบเลี่ยงสภาวะอากาศที่ไม่เหมาะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งท้องและออกดอกในช่วงอากาศร้อนจัดหรือหนาวจัดนะครับรวมทั้งการเก็บเกี่ยวในฤดูมรสุมนะครับซึ่งทำให้ผลผลิตเนี่ยตกต่ำนะครับเราจะดูว่าเราจะใช้อุปกรณ์นี้ได้อย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าทั้งหมดนี้เกิดจากการเก็บสถิติข้าวนาปังในเขตชลประทานภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางนะครับฉะนั้นเกษตรกรในพื้นที่นี้จะได้รับประโยชน์แน่นอนนะครับผมมั่นใจผมก็ต้องขอให้ เพจลุงพรเกษตรก้าวไกลนะครับช่วยเป็นอีกหนึ่งกำลังนะครับในการประชาสัมพันธ์ให้เข้าถึงเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวนาเนี่ยครับให้มาร่วมงานเพื่อจะได้ รับความรู้นะครับต่างๆที่วิทยากรได้เตรียมมานะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันรวมถึงได้มาทานอาหารกลางวันร่วมกันด้วยนะครับผมเตรียมอาหารกลางวันไว้รองรับทุกท่านแล้วนะครับจากครัวซอเกียวซึ่งตอนนี้ก็ได้รับความนิยมขึ้นเรื่อยๆนะครับวันนั้นมาเรียนรู้ร่วมกันนะครับแล้วได้ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบคุณครับ